สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Thai Angler ดอท ที วี นะครับทีวีของนักตกปลาไทยท่านผู้ชมเห็นผมก็คงจะต้องนึกถึงทะเลก็ตอนนี้ผมก็อยู่ในทะเลกันอยู่กับพี่โจของบึงบึงมารวยนะครับสวัสดีครับพี่โจ
ครับสวัสดีครับ
ครับ พี่โจนี่เป็นเจ้าของเรือโชคศิริศักดิ์
ครับ
นะครับก็เป็นเรือลำนี้ที่เราออกทริปมากันจากอ่าวอุดมนะพี่โจ
อ่าฮะ ครับ
พี่โจแล้ววันนี้พี่โจจะพาพวกผมเนี่ยไปตกปลาในรูปแบบไหน
อ๋อสำหรับวันนี้อะฮะก็จะเป็นเกมเกี่ยวกับ light jig นะฮะจะเน้น
Light jigging
light jig แล้วก็มีหน้าดินด้วย
อ๋อพูดง่ายๆว่าก็ก็ทั้งหน้าดินทั้ง
ครับ ครับจะเน้น
light jigging เลย
ใช่ครับ
อืมครับ
จะอยู่ที่ช่วงถ้าน้ำกับลมเป็นทางเดียวกันเราก็จะพาลอยลำแล้วก็ light jig แต่ถ้าน้ำกับลมคนละทางเราก็จะจอดวันนี้เรามาตอนนี้ที่เราอยู่นี่มันจะเป็นกลางอ่าวนะฮะจะอยู่ระหว่างเอ่อเพชรบุรีกับประจวบครับ
อ๋อ กลางอ่าว เพชรระหว่างเพชรบุรีกับประจวบ
ใช่ฮะถ้าพูดง่ายๆก็คือแนวหินร้อยกองแต่จุดตรงที่เราอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าเอ่อจะออกมาแถวแนวหินล้างแค้น
อ๋อ หินล้างแค้นนะครับผมจำได้ว่าไอ้ชื่อหมายเนี่ยมันเป็นชื่อหมายดังของปลาปลากุเลาเลยในอดีตเลย
ครับ ใช่ใช่ฮะ
โอ้โห
จะมีพวกกุเลาพวกอินทรีอะไรพวกเนี้ยฮะครับแต่ช่วงหลังสละจะเข้าเยอะ
อ๋อนะครับ ไปตามหาปลาพวกนี้กันแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเจอกับอะไรนะ
ครับ ครับ
ฮะก็เราก็ว่ากันไปตามธรรมชาตินะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยดีกว่านะครับว่า
อ่า ก็
พี่โจ้เขาจะพาพวกผมเนี่ยไปพบกับปลาอะไรบ้างนะ ครับผมตามไปดูกันครับ ขณะที่เรากำลังรอให้น้ำเดินแล้วก็เล่นสนุกกับเกมปลาเล็กได้
ปลาอะไรวะนะสายแดงป่ะ
ก็น่าจะเป็นปลาทะเลนะ โอ้โห ถามหาสร้อยนกเขาสร้อยนกเขาก็มา
โอ้ยจี
เห็นไหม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 
ไหนดู เอออ๋อ
เห็นไหม
เหมือนกับไม่ติดปากอ่ะ
ตอนนี้ ปลานะครับไว้แล้วนะครับ พี่โจ jigging ไปตอนที่โดนปลาฉวยไปแล้วหลังจากที่เมื่อกี้โดนฉวยไปทีนึงแล้วก็หลุดไปถอดแล้วตัวหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นปลาอะไร โจ้กันสูงป่ะเนี่ย
เออสูงฮะ
มาแล้วครับสละตัวแรกนะครับของทริป <laughs> นี่เลยครับ jigging เห็นไหมครับเนี่ย
ว้าว
Jigging ก็ไม่เรียกว่าฟาวฮะอันนี้คือเรียกว่าโฉบมาแล้วโดนนะอย่างนี้ มาแล้วครับตัวแรก
สามเรา
โดนแล้วนะครับท่านผู้ชม
นะ
ปลา jigging นะครับวันนี้ jigging กระโดดแล้วตัวแรกผม ปลาไม่ค่อยสู้เท่าไหร่นะฮะแต่ก็จะพอมีน้ำหนักอยู่ ลักษณะการสู้นี่ตื้อๆเนี่ยยังกับปลาเก๋าเลยนะเนี่ย
เก๋าจริงด้วย
โอ้ปลาเก๋าจริงๆด้วย
เก่า ด้วย
โอ้โห นี่นะครับท่านผู้ชม ปลาเก๋าจริงๆด้วยครับ ลักษณะการสู้เนี่ยออกตื้อๆหน่อยนึงนะฮะคือรู้ว่ามีน้ำหนักแต่ว่าปลาเก๋าเนี่ยจะไม่ค่อยวิ่งไม่ค่อยสู้แบบไม่ค่อยวิ่งไปไกลนะฮะตื้อๆครับเนี่ย เอาแล้วแอนโดนแล้วเว้ยโอ้โหอย่างงี้
คนเรามันต้องศรัทธานิดนึงค่ะ
นี่ ไง เสือเสืออย่างเสือ
สงสัยจะติดหินมากกว่า
อะไรวะ ใครดีเปล่า
เดี๋ยวแอนนั่นพันกับใครเปล่าพันนั้นเราไม่ได้ทำนะเราได้ขายโต๊ะเอา
ลงมาเนี่ยหายไปไหนวะเปล่าเราแค่มาสิบสองคนไง ตื้อๆใช่ไหม น่าจะเป็นปลาเก๋าอีกเปล่าเนี่ย
เงาอังเกย
งัดด้วยงัดคันงัดคันเออแล้วเก็บเก็บสายด้วยอ่างัดคันหน่อยนึงตอนนี้นะฮะตอนนี้
เอองัดคันด้วยดิ ปลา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 มันมันปลามัน
ตอนนี้น้องแอร์เราก็ มา jigging สำเร็จอีกแล้ว <laughs> วันนี้นี่ครั้งที่แล้ว open ครั้งนี้ก็ advance ใช่ไหม
มาขึ้นมาปลาก็มายกคันขึ้นเออ
ผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าปลาตัวนี้เป็นปลาอะไรนะครับจากการ
เออ
jigging ของน้องแอนนะครับ
ยกขึ้นยก ยกขึ้นด้วยแอนแอนยกคันขึ้นไปด้วยเอ
ยกคัน อ่า
อ
โอ้โหขาวๆแล้วขอตะขอหน่อยครับ
เนี่ยโฉมโฉม
โฉมงามหรือเปล่า
โฉมงาม
โอ้โหโฉมงามครับ
จะตัดได้ไหม
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าอย่ายกอย่ายก อือหือ
โอ้
โอ้โห ดูเถอะ
เขาชอบเล่นแบบ trophy trophy อะไรเงี้ย
เห็นไหมครับ โฉมงาม โฉมงามของน้องแอนนะครับ jigging สำเร็จอีกแล้ว
แอนเงยหน้าหน่อยเออ
แล้ว โอ้ยนี่ นี้
กิ๊กครับกิ๊ก
เสือก็ประสบความสำเร็จแล้ว
ครับ
จิกหน้าดินกระโดดซ้อนนกเขาด้วย
ครับ อ่ามันมันครับไซส์กำลังสวยมันครับ
<laughs> มันนะ ค่อนข้างโค้งลงไปเลยนะ
โค้งเลยครับ
ก็เรียกแล้วศรัทธามีอยู่จริง
ศรัทธามีอยู่จริงศรัทธาครับต้องศรัทธา
ว่าทำได้ ทำได้ไหมป่ะทำได้
ครับ
ครับผมแล้ววันนี้นะครับผมก็มีเหยื่อของเบอร์เกล่นะครับเนี่ยครับสโลโมจะลอง test เหยื่อทั้งสามตัวนี้ด้วยก็จะมีขนาดสี่สิบกรัมหกสิบกรัมแล้วก็แปดสิบกรัม นะฮะวันนี้กระแสน้ำไม่แรงมากผมก็จะขอใช้เป็นหกสิบกรัมตัวนี้ลอง test ดูกันแล้วกันนะครับแกะกล่องออกมาดูกันแล้วนะครับนี่ฮะ เหยื่อตัวนี้มีชื่อว่าสโลโมสโลก็บอกอยู่แล้วนะครับเป็นเหยื่อ slow ดูข้อแตกต่างของเหยื่อตัวนี้นะครับ นี่นะฮะมีใบ spin ด้วย เนี่ยยังกะจะเอาไปตกปลาช่อนเลยนะฮะเนี่ยนะครับแล้วก็นี่ดูตัวเบ็ดตัวนี้มีเป็นหมึกฮะเล็กๆอยู่ตรงนี้มีตัวเบ็ดอยู่ตรงนี้นะครับสองตัวเป็นลักษณะนี้นี่ผมยังไม่รู้เลยนะครับเนี่ยว่าจะผูกเบ็ดตรงไหนดีนะครับสามจุดนี้ นะฮะเดี๋ยวก็ test ไปทั้งสามจุดเลยกันแล้วกันนะครับ ครับเหยื่อตัวนี้ก็ เป็นเหยื่อ slow jig นะแต่ก็จะลองดูกันแล้วกันนะฮะเป็นเหยื่อสไตล์แบบ action นี่อ่ามันจะออก action ตอนที่เราปล่อยเหยื่อลงไปปล่อยเหยื่อแล้วเหยื่อมันก็จะลงแบบ มี action มีลีลาลงไปนะฮะโอ้รู้สึกตึงๆมือนะฮะเนี่ย หกสิบกรัมเหมือนกับเหยื่อตัวอื่นๆน้ำหนักเท่ากันแต่รู้สึกว่าจะมีแรงต้านสูงกว่า นะฮะเดี๋ยวลองดูนะครับ มา jigging กันทั้งทีนะฮะก็ต้องมาบอก trick ให้เพื่อนๆสักนิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคย jigging นะครับผมก็อยากจะมาบอก step ของการ jig นะครับไม่มีอะไรมากครับง่ายๆนะฮะ step การ jig นะครับนี่ ง่ายๆเลยนะครับเราเรา ช่วงที่เราหมุนเก็บสายนะครับพร้อมกับลดคันลงนะฮะเนี่ยจังหวะที่หมุนเก็บสายลดคันลงนะครับแล้วก็จังหวะที่เรา มือหมุนมาอยู่ข้างบนเนี่ยเราก็กระชากขึ้นมานิดนึงอย่างนี้นะครับเป็น step อย่างนี้ ช้าๆนะครับอีกครั้งหนึ่ง นี่นะฮะดูดีๆปึ๊บ เห็นไหมครับ เห็นปลายคันไหมครับ ปึ๊บเห็นไหมฮะ ปึ๊บ ปึ๊บนี่อย่างนี้นะฮะ ฝึกฝึกทำกันดูนะครับ step ง่ายๆนะครับของการ jig ของการ jigging นะครับไม่ยากหรอกครับ ใครๆก็ทำได้ครับ มือใหม่ที่ยังไม่เคย jigging นะฮะ เอ่อเรามาใช้รอก bait นะครับในการ jig เอ่อมันก็จะต้องมานั่ง set set ระบบหน่วงกับ เซตเบรกนะฮะ หน่วงนี่เราก็แค่ปรับหน่วงให้พอดีนะครับให้แบบเวลา free spool แล้วสายยังไหลลื่นออกไปได้นะครับโดยที่ spool ไม่คลอนนะฮะส่วนเบรกนี่ก็ต้องตั้งให้หนักเข้าไว้นะครับเวลากระชากแล้วสายจะต้องไม่ไหลลื่นออกไปเวลาปลา มาฉวยเหยื่อ jig แล้วเนี่ยมันจะมีการ set hook ในตัวนะฮะน้ำหนักลงไปแล้วก็ เวลาปลากดเหยื่อลงไปเนี่ยเบรกจะรั้งเอาไว้แล้วก็ปลาก็จะติดเบ็ดได้ง่ายนะครับ ไหนๆมาแล้วก็ต้องมาพูดถึง เทคนิคส่วนตัวกันนิดนึงนะครับจริงๆจะบอกเป็นเทคนิคก็ไม่ใช่หรอกสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะ jigging โดยใช้รอก bait casting นะครับก็ต้องปรับหน่วงให้สมดุลนะฮะวิธีการปรับหน่วงให้สมดุลก็คือ free spool แล้วสายยังต้องออกไปได้นะครับแล้วโดยที่ spool เนี่ยไม่ต้องไม่คลอนนะครับปรับเข้าไปเนี่ยให้ spool ไม่คลอนถ้าเราปรับหน่วงเนี่ยแน่นเกินไปเนี่ยเวลาเราเรากด free spool เนี่ยสายมันจะไม่ไหลออก นะฮะคือสายต้องไหลออกได้แล้วก็ spool ไม่คลอนนะครับอันนี้วิธีการเซตหน่วงส่วนวิธีการเซตเบรกนะครับก็ต้องตั้งให้ค่อนข้างแข็งนิดนึงคือเวลาเรา jerk แล้วเนี่ยสายต้องไม่ไหลลื่นออกไปนะฮะแล้วก็ เซตให้แข็งกว่าปกตินิดนึง เวลาเรา jigging เนี่ยแรงกระชากเนี่ยฮะเวลาปลามาฉวยเหยื่อเนี่ย มันจะช่วยเป็นแรงบวกของเรื่องเรื่องของการ set hook นะครับทำให้ปลาติดเบ็ดได้ง่ายด้วยนะครับ ผมก็พูดถึง step ของการ jig ไปแล้ว นะครับทีนี้ก็จะมาพูดถึงรูปแบบของการ jig เอาเป็นแบบของผมก็แล้วกันนะถ้าลอยลำ jigging นะครับก็คือเรือเนี่ยจะต้องลอยลอยผ่านผ่านกองหินผ่านหมายเรือเนี่ยจะลอยตามกระแสลมเป็นส่วนใหญ่นะฮะ เราก็จะต้องใช้วิธีการ jig แบบถี่ๆก็คือต้อง jerk ขึ้นมาแล้วปล่อยให้เหยื่อตกลงไปเร็วๆนะครับ step การ jig ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เราก็พอปล่อยให้เหยื่อถึงหน้าดินปั๊บ ปิดหน้ารอกนะครับ แล้วก็กอขึ้นมาสักสามรอบครับ jerk หนึ่งสองสามปล่อยนะครับหนึ่งสองสามปล่อย อย่างนี้เพราะว่าเหตุผลที่ต้องทำแบบนี้เพราะว่า เหยื่อ jig นะครับที่อยู่หน้าดินเนี่ยมันจะขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงทีๆอย่างนี้นะครับ ปลาที่อยู่หน้าดินเนี่ยก็ จะมีโอกาสได้เจอเหยื่อง่ายๆนะครับจะเห็นเหยื่อก็ฉวยครับ เรื่องของการ jigging ผมพูดถึงวิธีการลอยลำ jig นะครับว่าต้อง jig step ไหนไปแล้ววันนี้มาเรือพี่โจ้ทั้งทีนะครับจะให้พี่โจ้พูดถึงเทคนิคการ jigging แบบ ที่ทิ้งสมอครับ
ทิ้งสมอ
ทิ้งสมอแล้ว jig อ่ะพี่โจ้เล่าให้ฟังหน่อย
การทิ้งสมอ jig นะฮะในการที่เราจะทอดสมอเพื่อที่จะให้ตัวเราเองหรือพาลูกค้ามา jig นะฮะเราก็ต้องทอดสมอให้เรืออยู่เหนือจากกองนะฮะสมมติว่าถ้าน้ำขึ้นนะฮะน้ำขึ้นเราก็ต้องทอดสมอเรืออยู่ต้นต้นกอง
อ่าครับ อ๋อให้ท้ายเรือปัดเข้ามาที่กองครับ
ใช่ใช่ฮะกองหินหรือซากเรืออะไรต่างๆนี้ฮะ
แล้วแล้วครับแล้ว
ลักษณะของการ jig นะฮะจะมีอยู่สองแบบนะฮะคือหนึ่งคือเราปล่อยลงไปถึงพื้นนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ jig jerk ขึ้นมาจากหน้าดินส่วนใหญ่ลักษณะอย่างนี้ก็จะหมุนขึ้นมาก็อยู่ประมาณเต็มที่ก็ไม่เกินเจ็ดรอบเพราะปลามันจะกินหน้าดินฮะ
เจ็ดรอบ อ๋อหมุนเจ็ดรอบแล้วก็แล้วก็ปล่อยลงไป
แล้วก็ ใช่ครับ
อ่าครับ
ใช่ครับ
ครับ
ทีนี้มันก็จะมีอีกแบบหนึ่งคือลักษณะของการตีออกตีออกหมายความว่าเอ่อเราจะมองหาที่กองเวลาปลามันขึ้นต่างๆเราสามารถเอ่อตีออกไปได้รอบทิศทางที่เราที่เราพอจะจะรู้ว่ากองมันอยู่ตรงไหน
อืม อืมครับ ก็ไม่ต้องตีแรงก็คือตีแค่ถึงแค่นั้นเองครับ
ใช่ ใช่ฮะแล้วก็ jig ขึ้นมาทีนี้ก็ดูว่าปลาที่ลักษณะของการกินเขากินกี่รอบ
อืมครับ
ในในการที่เราทดสอบอาจจะมียี่สิบรอบสามสิบห้ารอบ
ให้เราจำไว้ด้วยใช่ไหมพี่โจ้
แล้วแต่เราก็จำไว้ว่ามันกินช่วงนั้นคือปลาอะไรกินแบบนี้แบบนี้ฮะส่วนใหญ่ก็
อืม ครับ ครับ
ถ้าตีออกไปก็จะอยู่ประมาณสักยี่สิบห้ารอบนะครับขึ้นมานะครับ
อ๋อคือ หวดไปเลยพี่โจ้พอเหยื่อถึงพื้นปั๊บ
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็หมุนนับในใจเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบจนถึงยี่สิบห้า
หมุนขึ้นมา ยี่สิบห้ารอบประมาณนี้นะฮะถ้าลักษณะของน้ำตื้น
อ๋อแล้วก็ แล้วแล้วก็ปล่อยลงไปอีกเลย
แล้วเราก็ปล่อยลงไปใหม่ครับ
แล้วก็เจอขึ้นมาอีก
เราก็เจอขึ้นมา ถ้าบางเหนือจนฝามาถึงตัวเรา
<laughs> แล้วก็เก็บ
เราเก็บแล้วก็
เก็บแล้วก็ทำใหม่แบบนี้ครับนี่ก็เป็นเทคนิคของพี่โจ้นะครับจำไว้นะฮะจำไว้ใช้กันเลย
ทำใหม่
นะครับ <laughs> ดูครับปลาตัวขนาดนี้นะครับไซส์นี้ก็ยังกัดจิกเลยเห็นไหมฮะเนี่ย มา ร้ายจริงๆ โอ้ยตะเพียนก็โดนด้วยนี่หว่า
ไม่ไม่ไม่
โอ้โดนก็โดนก็น่าเล็กไง
ละลานละลาน
จริงๆว่ากินของผม
โอ้โหแหม
คุยเล็กคุยของผมไม่กินเลยเล็กต่อ
น้ำเข้ามือจับชายเสื้อเลยนะแหม
เลยเหรอ
แอร์ ทีเจศูนย์สอง
เดี๋ยวขึ้นก่อนดีไหมเนี่ย
เล็ก เดี๋ยววางหน้านะ
เก็บสายก่อนเก็บสาย หาบุญแล้วไปก่อนละ
นะครับแล้วนี่ก็เป็นผลงานจาก Live Jigging นะครับ
เดี๋ยวต้อง
ดูซิปั่นเก็บเข้ามาแล้วมันสวนเนี่ย
ขอถอนคำขอถอนคำพูดมีสุเทียนดอกไม้อะไรมาโขเลยเนี่ย
ตัวนี้ประมาณสิบโลครับ
สิบสิบโลครับสิบโล
ประมาณสิบโลได้ครับ
โอ้ย
ใจเย็นๆใจเย็น
ไอเห็นตัวจริงแล้ว
ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยถ่ายเห็นตัวหน่อยครับ
แหม
ถ่ายเห็นตัวหน่อยครับ
นี่นะแทนที่จะไปนอนนะเอ้ยเหมยเฮ้ย
เย้
เทียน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  โอ้ยหน้าบานไปก็โล่เลย
เขาให้ปั่นเก็บ
เออ
เฮ้ยอินซีเว้ย
แล้วเหรอ
ไม่ใช่อินซี
อินซีอินซี
ยาวยาว
อินซี
อินซีเล็กอะแล้วจะขอ เล่นก่อนเล่นเล่นไว้ก่อนเล่นไว้ก่อนเล่นไว้ก่อน
ว้าวโอ้อินซีอีกแล้ว
แล้ว Angler Trip ของทริปนี้ก็ ดำเนินมาถึงช่วงท้ายรายการแล้วนะครับบนเรือโชคศิริศักดิ์เป็นเรือขนาดใหญ่พอสมควรนะครับที่รองรับนักตกปลา Jigging ได้หลายคนอยู่นะครับหกคนเจ็ดคนนี่สบายๆเลยนะครับมีไตตีนะครับเป็นผู้กุมพังงาพาเรามาตกปลากัน นะฮะก็เป็นที่สนุกสนานกันไป เป็นทริป live jigging ที่ได้เจอกับปลาหลาย ๆ อย่างเลยปลาสละปลาอินทรีปลาช่อนทะเลปลาโฉมงามปลาเก๋านะฮะแล้วก็เป็นทริปที่ได้พาน้อง ๆ เนี่ยมาเรียนรู้เรื่องการ jigging นะครับเป็น step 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 นะครับอย่างที่ได้บอกเทคนิคกันไปบ้างแล้วในบางส่วนนะครับก็หวังว่าผู้ชมก็อาจจะได้เทคนิคดีๆกลับไปด้วย ครับและท้ายที่สุดนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสปอนเซอร์ใจดีนะครับพี่ๆสปอนเซอร์ทั้งหลายนะครับที่สนับสนุนพวกเรามาโดยตลอด แล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามรายการของเรามาโดยตลอดเช่นกันนะครับแล้วก็ Angler Trip คราวหน้าจะพาท่านผู้ชมไปที่ไหน ติดตามชมได้จาก ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย Angler ดอท ที วี ทีวีของนักตกปลาไทยครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ หัวฟูหมดแล้ว